นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ คืนนี้มีแน่ เดิมพันชิงดำแมนซิตี้รอฟัดเรอัลมาดริดเดอะบอยวัดกึนโมริดยกสองรอบรองแชมเปี้ยนลีก เรือใบสีฟ้าของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผลงานร้อนแรงชนะได้ถึง หก ใน เจ็ด เกมหลังสุดรวมทุกรายการแถมยกแรกก็ไม่เสียเปรียบนัดนี้ได้เล่นในบ้านจัดเต็มนำโดยเควินเดอะบอยส่วนทางราชันชุดขาว นายใหญ่คาร์โล อันเชล็อตติช่ำชองรายการนี้เน้นสู้แบบไม่ถอยลูก้าโมริชคุมแดนกลางในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองในคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เราไปดูพรีวิวก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดสองวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมนซิตี้พบกับเรอัลมาดริด ผลการแข่งขันในนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งจะทำการแข่งขันที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมในเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย เราไปดูสถิติและผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ แมนซิตี้ชนะได้ถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดรวมทุกรายการหลังจากที่บุกไปถล่มเอาชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนัดล่าสุดส่วนผลงานในรอบรองชนะเลิศนัดแรกออกไปเสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมในเกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนยังคงไม่สามารถใช้งานนาธานอาเก้ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนการจัดทัพคาดว่าเป๊ปจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง โดยให้เออร์ลิงฮาแลนด์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับแบร์นาร์โดซิลวา อินคลายกุดูกัน เควินเดอะบอย และแจ็คกิริตปั่นเกมสนับสนุนในแดนหน้าขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของจอห์นสโตนและโรดี้เดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานไคลวอลเกอร์ รูเบน ดีแอส และมานูเอล คันจีคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างเอเดซอง โมลาเลชที่ทำหน้าที่ลงเฝ้าเสา ฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดชนะได้ถึง สอง จาก สาม เกมหลังสุดรวมทุกรายการหลังเปิดบ้านเฉือนชนะเคตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกในนัดล่าสุดส่วนผลงานในรอบรองเปิดรังเสมอกับแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สภาพทีมในเกมนี้คาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ชาวอิตาลีจะต้องเช็คความฟิตของเอดูอาโก กามาวิงกาที่โดนโรคเดี่ยงเล่นงานจากเกมกับเคตาเฟ่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นทางด้านในรายของคาริมเบนเซม่าโรดิโก โกเอสและดาวิดอาลาบาที่พลาดการลงสนามในเกมล่าสุดพร้อมกับคืนทีมอีกครั้ง ส่วนการจัดทัพคาดว่าคาร์โล อันเชลอตติจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่คาริมเบนเซม่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีเฟเดริโก วาลเวเดและวินิซิอุสขนาบด้านข้างพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของโทนี่โครส เอดูอาโก กามาวิงกา และลูก้าโมริชคอยเดินเกมสนับสนุน ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กน่าจะใช้งานแอดามิลิเตาและอันโตนิโอ รูดิเกอร์คุมหลังบ้านอยู่ด้านหลังผู้รักษาประตูอย่างจิโบคูตัวที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา สรุปรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูใช้อาดาซอง มลาเลสในแผงแนวรับ สาม นาย ไคลวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส มานูเอล แคนจี สองมิดฟิลด์ในแดนรับ จอห์น สโตน โรดี้ ในแผงมิดฟิลด์ แบร์นาโด ซิลวา อินคลายกุโดกัน เควิน เดบอย และแจ็ค กิริก ส่วนหน้าเป้าใช้เออร์ลิง ฮาลันด์ ฝั่งผู้มาเยือนยังเรอัลมาดริดของคาร์โล อันเชลอตติน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูใช้ติโบกุกตัว ในแผงแบ็กโฟร์ แดนนี่ คาบาคาว แอดามิลิเตา อันโตนิโอ โรดิเกอร์ ดาบิด อาลาบา สามมิดฟิลด์ โทนี่ โครส เอดูอาโก กามาวิงกา ลูก้า โมริช สามแนวรุก เฟเดริโก วอลเวลเด คาริม เบนเซม่า เวนิซิอุส จูเนียร์ โดยผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นไซมอน มาซิเนียก เราไปดูสถิติผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดแพ้ให้กับแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อสอง วันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้ชนะเรอัลมาดริด สอง ประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้เอาชนะเรอัลมาดริด สี่ ประตูต่อสาม วันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ สาม ประตูต่อหนึ่ง และล่าสุด วันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งสรุปคร่าวๆก็คือการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเป็นแมนซิตี้เอาชนะไปได้ถึง สาม ครั้ง และแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้กับเรอัลมาดริดเพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น เราไปดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะฟูแล่ม สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก ชนะลีดยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก เสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และล่าสุดชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีก ฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดชนะอัลเมเรีย สี่ประตูต่อสอง ในบ้านในศึกลาลิกาสเปน แพ้ให้กับเรอัลโซซิดัด ศูนย์ประตูต่อสอง ในเกมเยือนลาลิกา ชนะโอซาซูน่า สองประตูต่อหนึ่ง สนามกลางในศึกโคปาเดเล เสมอกับแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในเกมเหย้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และในนัดล่าสุดชนะเคตาเฟ่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมเหย้าศึกลาลิกา และนี่ก็เป็นความน่าจะเป็นของทั้งสองทีมก่อนฟาดแข่งกันในเลกสองในคืนนี้ ยิ่งไงก็ฝากแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าเป็นกำลังใจให้กับทัพเรือใบสีฟ้าของเราในเลกที่สองในการเปิดบ้านต้อนรับเรอัลมาดริดในคืนนี้เพื่อให้เราผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะอย่างอินเตอร์มิลานที่ยืนรอฟาดแข่งกับเราอยู่แล้ว แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับผลสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญเหมือนเช่นเคยสำหรับแฟนๆที่ทายผลสกอร์ได้ถูกต้องทางช่อง Man City Fan Thailand มอบเสื้อ Man City Fan Thailand ให้ไปใส่แบบฟรีๆเช่นเคยยังไงก็ทายผลกันเข้ามาเยอะๆนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร Man City ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของ Man City หากคุณคือสายเลือด Man City เราคือพวกเดียวกัน